ฟอร์ดิบอกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
อ๋อ
โอ้ speed ก็เร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ามีเนื้อปลาอยู่ตรงนี้นี่หิวหิวไหม อืม
ผมนี่แบบว่าหิวมากเลยเนี่ยจะกินเนื้อปลาแล้ว
ผมนี่เนื้อปลา
นี่ไงผมมีเนื้อปลาใส่ทับเข้าไปอีก
อ๋อเนื้อปลาเนื้อปลา กินเข้าไปช่วยประทังชีวิตได้
ใช่เจอทับ เฮ้ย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 ผมจะจับเต่า จับเต่าจับเต่า
เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวผุดผุดโผล่โผล่
เวลเท่าไหร่เนี่ยเวล7เอ็กเอาซี
ผมว่าผุด
เอาด
หัวผุดีผุดโผล่โผล่เลยนะลุงว่า
เออ
พีกป่ะพีกป่ะ
เอาเอาแม่งไปกันหมดเลยเอา เอาจัดการหน่อยลูกเอ้ย ไปกันหมดแล้ว
เดี๋ยวนี่อะไรอ๋อเคเบิลไฟ
เฮ้ยอะไรวะ
เออ
อะไรฮะโดนอะไรฮะโดนอะไรฮะ
ว้าเอโล นี่ไง โดนไปดอกเดียวเท่านั้นแหละ
โอวิแรปเตอร์
งานวัดเลยเป็นไงไรหนู
วัด
มานี่ศพมานี่ จะลาลึกชั่วลูกชั่วหลาน
เฮ้ย เฮ้ยตุ้มเตรียมค่าสุดยอด
อ้าว
เฮดโด
เรียบร้อยครับโดนคิวกันไปแล้วนะ
เป็นไงล่ะ ผมนี่แบบว่าฆ่าตัวนี้ได้เนี่ยผมรู้สึกโอโม่มาก หิวเนื้อมาทันทีเลยเนี่ย
โอโล
โอโล่เนี่ยมัน
<laughs>
fucking sheep ไหลกอดดิดอะไรโนซอหิวข้าวแล้ว
โอ้เมสน้อยมีเต่าตายนะมาเอาเนื้อเพิ่มได้นะ
มาเอาเนื้อเพิ่ม
เต่าตายนี่
<laughs> จะจับให้กลายเป็นเศษ <chuckles>
แค่เต่าตายนี่ถึงก็ต้องเอาเนื้อเพิ่มเลย
เอาแตกเลยเอาแตกคามืออีกแล้ว
แค่เต่าตัวเดียวเนี่ยนะ
ใช่
ผมต้องรออาหารแล้วไม่ไหวแล้วเพราะว่ามัน โอ้โหหิวจริงอะไรจริง
โอ้โหดนตรีได้แบบอลังการงานสร้าง
ซาวมันแบบเข้ากับบรรยากาศนะ
ซาวแบบว่า
กำลังนั่งอยู่
ซาวแบบเหมือนอารมณ์ใช่แบบทางอ้อมอะ
น่าจะเปลี่ยนเพลงเป็นซาวมิสเตอร์บีนแทนอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะพีค
<laughs> ซาวแบบอารมณ์ทางอ้อมแบบว่าพวกนายน่าจะตายเร็วๆในวันนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พรแห่งสวรรค์มันน่ะนะ
<laughs>
ผมยังไม่อยากเฝ้าพระอินทร์นะถึงแม้พระอินทร์จะเรียกตัวก็ตามที
เดี๋ยวเพิ่งเฝ้าไปอินมาเฝ้าเต่าผมก่อน
แล้วคุณครูเมื่อไหร่จะใส่ชุดครับเนี่ยผมเห็นตั้งแต่เปิดรายการยัน
ไม่หนาวยังไงเนี่ย
ผมชีเปลือยครับ
มันชีเปื่อยจีชีเปื่อย
เค ยเห็นผมโอ้ยตีทำไมอ่ะ สลบสิครับงานนี้ชิบหาย โอ้โห
<laughs>
ทำไมถึงชอบแทงข้างหลัง ไม่ได้แทงข้างหลังยิงตรงไข่เลยเนี่ย
ถึงก็สลับสลบ
สลับอะไรนะครับสลบดิครับชั่วโมงนี้ไม่หลับนะ
<laughs> <laughs>
โอ้ย
ยืนเลย
ผมจะต้องแบบว่าครับของแล้วเพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูลไม่ได้แล้วอยู่กับพวกท่านนี่น่ากลัวมาก
ไอเราก็คิดว่าจะยิงเล่นๆสลบเลย
นี่ <chuckles>
ใจร่มๆไว้ก่อนในชาย
นี้
โอเคเดี๋ยวผมไปหาไฟเบอร์
โอ้ย ฟ้องแม่แป๊บ
ผมเป็นคนมีอาหารเนี่ยไฟเบอร์เลยกินอาหารแบบ clean ไง
กินไฟเบอร์เหรอฮะ
อาหารแบบพวกผัก ไฟเบอร์พวกผักอะไร <laughs> ผักมีประโยชน์
มีประโยชน์
แต่ผมชอบโดนเพื่อนผลักเหมือนกันผลักเข้าสังกะสีเลย
มาเข้าหลักภาษีด้วย
แม่งเอ้ยได้คนละผลักแล้ว นี่มันผลักคนละอย่างกันเลยแม่งบอกเอ้ยมึงรู้จักว่าผักมีประโยชน์แม่งผลักผมเลย โดนสังกะสีกินคนเลย
ภาพแบบ
โดนสังกะสี
ภาพแบบนั้นก็โหเกินไปนะบางที
ไม่รู้มาเหมือนกันแม่งผลักใส่สังกะสีโรงเรียนหาน่ากลัวมาก เขาเรียกว่าสังกะสีกินคนฮะ
สักสีกินคน
<chuckles>
น่าจะไปทำหนังไทยนะหนังเรื่องใหม่สังกะสีกินคน แม่งเอ้ยน่า
ไม่เงย
มีความน่ากลัวขึ้นมาเลยนะผมว่าขนลุกชูชันเลยแค่ฟังชื่อเรื่อง
ไหนดูซิทำอะไรได้บ้าง
ครับของก่อนเลย
เดี๋ยวนะท่านครูครับท่านครูครับท่านอยู่ไหนครับ
ฮะ เนี่ยผมกำลังคาบของอยู่
ท่านเอาชุดผมไปเลย <laughs>
ไม่ผมมีชุดใส่แล้วไงผมนี่ไงผมไม่จนแล้ว
อ้าวผมคาบชุดใหม่มาแล้วอ่ะ
อืม อ้าวกรรม
ไม่เป็นไรท่านไม่เป็นไรเก็บไว้เดี๋ยวผมไม่ใช้
อ้าวชุดเหมือนกันเลยปะโถเอ้ย
ชุดเหมือนกันแหละ ท่านเก็บไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมหาบ้านหาอะไรกัน
โอเค
เก็บข้างๆลุงวอปเนี่ยลุงวอปไม่รู้ทำอะไรอยู่
เอ้ยฉลาม
ฮะอ๋อกำลังจะครับ
แล้ว ลุงวอปแบบว่ากำลังโชว์แสงถุงมืออยู่โอ้โหโคตรเพี้ยว
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์เขาเรียกว่าทะเลใต้น้ำเบกิวได้กล่าวไว้ว่าผู้สุภาษิตที่เบกิวได้กล่าวไว้ว่าอย่ากินตีนงูอย่ากินตีนไก่ครับ
เดี๋ยวมันไม่ใช่ครับอยากเห็นนมงูอ่ะ
เดี๋ยว
อยากเห็นนมงูงูเห็นนมไก่
หิวงูครับตอนนี้ แม่มันมาแล้วครับท่านผู้ชมครับนั่นงูครับก้อนเบลเลอร์2ตัวครับว่ายน้ำมาอย่างรวดเร็วเลยครับตอนนี้
ก้อนเบลเลอร์นี่งูหรือขี้ครับ
<laughs>
ทำไมมันสายเหลืองงั้นล่ะครับเนี่ย
อะไรอะไร
ไม่เจ้าเอาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราได้บ้านได้เคียงได้เสียมได้เจียมเรียบร้อยแล้ว
แหม
ได้มาเยอะเลยอะพื้นที่ที่
นะ
เจียม
เราได้มาสุดยอดเลย
ใช่แล้วบ้านเรานี่เป็นบ้านที่ฮอต hardcore เฮนรี่มากเลยฮะ
hardcore เฮลี่เลย
สร้างใกล้ๆกับแหล่งน้ำเลย
ดูดัน
โอ้โห
โอเค
ผมต้องทำ
เดี๋ยวเรา
เสาไม้
ทำ
วางเสาไม้ใต้ดินใช่ไหมได้
ใช่
เมทัล
วางไว้ตรงไหนอะวางไว้ตรงไหน ถอยมาหน่อยปะ
จ่าว่าวางไว้ตรงไหนวางไว้ข้างล่างในตรงเนี้ยเดี๋ยวดูท่านดูผมนี่ท่านดูมือโปรนี่ในการ
ได้
นี่วาง
มือโปร
ไหนมือโปรทำให้ดูหน่อย
มือโปรในการสร้างบ้าน นี่วางไว้ตรงนี้ นี่ให้มันต่อกันอย่างนี้ เห็นไหม
อ๋อโอเค
มันจะล็อกให้เองอ่ะให้เรามันจะล็อกให้เองแล้วให้เราคิดว่าจะวางมันจะล็อกอ่ะ
มีใช่ไหมประมาณนี้
โอ้โห
นั่นแหละครับเนี่ย
มือโปรในการสร้างบ้าน
นั่นแหละครับเรียนรู้เร็ว
เรียนรู้เร็วด้วย
เตาอยู่ไหนวะ
เอา
โอเค
เอาสร้างเร็วไปสร้างสะพานตอนเนี้ย <laughs> สร้างสะพาน
สร้างสะพานเนี่ยนะเหมือนสะพานขาดสะพานลอย
ไม่ใช่
ลอยไปไหนไม่รู้
โอ้
เดี๋ยวอัวสร้างเองท่านก็จัดการไป
ลอยเร็ว
ในส่วนของท่าน
ผมไปหาไม้เพิ่ม
โอเค
ไม้อยู่ในตู้อะครับ
โอ้เยี่ยมไปเลยครับ
เดี๋ยวผมกำลังทำทางอยู่
เอ๊ะเตาอยู่ไหนวะ
โอเคเรียบร้อย ได้แล้ว
ดูสิ
โอ้
เตานี่มันทำยังไงนะลืมละ
ลืมเหมือนกัน
เตาเหรอ
เดี๋ยวหาก่อน
เตาเหล็กอะนะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว Refining
ไฟเลยโหเฟี้ยงระเบิดไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่ใช่
โอ้หิน 125
เอาไม่ใช่เหรอ นึกว่าเดียวกัน
หิน125มา20
โอ้โหผมอุตส่าห์ต่อทางแล้วเนี่ย
พระเจ้า
ทางไปยาวๆเลยเนี่ย
หินอย่างเยอะ
ระวังไอ้ฉลามนะฮะ
ฉลามบุก
ขุดเข้าไป
โอเคไป
ตีหินเข้าไป
ผมนี่
ฮุบเฮือฮุบเฮือ
อัพรัวๆเอาอัพไม่ได้ขาดอะไรอีกวะเนี่ย
ขุดหิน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 
หินขุดหิน
ผมขาดอะไรอีกอ่ะ
อ้าวแตก
เป็นการขุดที่ลุยกันต่อไปด้วยหัวใจเร่าร้อนเลยทีเดียว
โอ้โหไฟเบอร์ ขาดจัสตินบีเบอร์ ให้มีอ้าวใครล่วง
เสียงอะไร เสียงใครเป็นอะไร
ไม่ล่วงไม่
<chuckles>
ใครล่วง
ล่วงไม่ล่วงแป๊บหนึ่งมัน
ใครล่วงใครล่วง
ไม่มันล่วงท่านไม่มันล่วงแหม
ขุดจนหินร่วง
ผม นี่งงเลยใครล่วงใครโดนยิง
ใครร่วง
ผมนี่มองเลยใครโดนยิง
ไป ขุดต่อไป
พระเจ้า
เก็บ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 แต่ว่า
แถวนี้นี่มีหินเยอะเนี่ยหินใช้ได้เลยใช้งานได้ดี ค่อนข้างดูดีมีออร่า
มีออร่าด้วยนะ
ฟุ้งฟิ้งสุดติ่งกระดิ่งแมวไง
อืม
ไปขุดต่อไป
โอเคเราจะต่อบ้าน
แต่ว่าหินนี่มันแบบว่าแตกยากเหมือนกันเนี่ย โอ้ยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
โล่ อะไรใครแตก
เดี๋ยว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 
หินแตกหินแตกหินแตก
เดี๋ยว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 เด็กดูเยอะเด็กดูเยอะใจเย็น
เกือบจูนไม่ทัน
อ๋อ
ใจเย็น
ไม่หมายถึงอะไรแตก
อ๋ออย่างนี้นี่ หิน
อ๋อหิน
ตกเกือบห้ามไม่ทัน
เกือบพลาด เออ
แขนล่มไว้ท่านแขนล่มไว้
ไอ
ยุบหนอพองหนอ
เนี่ยเอา มารวม
เดี๋ยวไม่มีใครทำคกเลยเหรอ
เดี๋ยวผมทำเองเดี๋ยวผมทำเอง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ้าว ไม้ไปไหนหมด
ไม้ก็ผมโยนไปหมดแล้ว
งั้นเดี๋ยวไปทำเพิ่มแล้วกัน
เดี๋ยวผมทำโคกให้เดี๋ยวขอหาหินเพิ่มก่อนแป๊บหนึ่ง
นี่ไงหินก้อนเล็กๆเก็บได้
ก้อนเล็กก้อนใหญ่กับหัวใจสาวน้อยนี่มาเต็มมาเป็นพวงนะพวงหลีดทุย
เฮ้ยผมรู้แล้วผมว่าจะทำอะไรดี
โอ้ ฮะ อะไรมาเป็นพวงครับ
อะไรอะ
พวงหลีดพวงหลีดท่าน
<chuckles> อ๋อ
ใจเย็นใจเย็นอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
โอ้โห ขึ้นน้ำให้ไวเลย
เฮ้ย
ฉลาม ฉลามบุก
เฮ้ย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 ช่วยด้วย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 
ไหนฉลามไหนฉลาม โอ้โหฉลามตัวโคตรใหญ่
ตัวเบ้อเริ่มเลย
เอโด
ตัวโคตรใหญ่เลย
ระวังระวังระวังเราต้องกลัวฉลามไหม
ในน้ำมีฉลามในน้ำมีเอเคครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่แหละไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่นะ
สุภาษิตใหม่จากโยชิเองนะเจ๊ เฮ้ยนั่นไงเพลาโดดอนนั่นไง
โอเคเราน่าจะเจอ
ตัวแรกของ
โอ้หนัก
โคกกูนะโคกกูไหนวะ
โบล่าโบล่าทำโบล่าโบล่าโบล่าใช้อะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวหาโคกก่อน
โบล่า
เฮ้ย
โบล่า
โคกโคกโคก
ที่เป็นโรคก็เปล่าฮะ
เอ้
โคกอยู่ไหนโคก
<chuckles> สตันเลย
เฮ้ย
ผมดิเงอแป๊บ
นั่นมัน
อ้าว
เดี๋ยว
อีโบลา <chuckles>
ผมเลื่อนหาครกก่อนอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
จะเอามันให้ตายไอ้บ้า
โอ้เหลืออีกเยอะแหละกว่าจะ ได้มาต้องขุดหินต่อไป
รีไฟ RE ขาดอะไรวะ หิน
ตอนนี้ผมขาดอีกเยอะประมาณ76มั้งกว่าทำครกได้โคตรยาวนาน
โอเคได้แล้ว กว่าจะทำได้
เช็ดโด แต่ต้องขุดต่อไป มันมีแร่เยอะมากเลยนะในหินก้อนเดียวนี่คือมีฟินมีหิน แล้วก็มี พวกเหล็กเอาไปเผาเนี่ยไปเผาเป็นเหล็กได้มีเดียม หรือมันอ่านว่าอะไรทุกอย่างเมอะไรทุกอย่าง
อ่านว่าเบิร์ดเยี่ยม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เบลเยียมนี่เป็นประเทศใช่ไหม
เบลเยียมนี่มันโอ้โหมุกแล้วเนี่ย
ใช่
มึงอีดอก
ตู้เย็น
โอเคใกล้จะครบแล้ว
อีดอก
ครก
เหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียว ใช้ขวานสับหินเนี่ยคิดดูแล้วกัน
ทำอะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะทำครกนะฮะโยชิบอกให้ผมทำครกผมก็เลยทำ
อี
ครกได้
ครกให้
ใช่
แล้วฮะ
ได้แล้ว
ทำเพิ่มอีกก็ได้ ใช
ก็ดีนะ
่
เอาอะไรตู้เย็นไหมตู้เย็นผมคราฟมาแล้ว
ก็ดี ตู้เย็นก็ดี
ตู้เย็นเอาเลยครับ ตู้เย็นไม่มีครับ
ได้เดี๋ยวผมเอาตู้เย็นไปวางจะได้เอาใส่เนื้อใส่อะไรได้
ตอนนี้เนื้ อ ตอนนี้เนื้อเริ่มเสียชีวิตแล้วตอนนี้เริ่มไปแล้วทีละชิ้น
เดี๋ยวเนื้อเป็นไรเนื้อเป็นไร
เสียชีวิตเริ่มเน่า
เนื้อเน่าเปื่อย
เนื้อเน่า
เนื้อเน่าเนื้ออนาถ วางตรงนี้แล้วกันตู้เย็นอยู่ใกล้ๆกันไว้
โอเคผมมีหินแล้วก็ไฟเบอร์ผมไม่มีอ่ะ
ถอยไปหน่อย นี่แหละชิดๆกันดีชิบหายแล้วเราจะวางไอ้กำแพงบ้านเองนะชิดๆแบบนี้
กันนั่นน่ะสิเดี๋ยวไม่ต้องทำกำแพงบ้านหรอกเดี๋ยวทำมาในโซนใกล้ๆแบบกลางทะเลอะไรมาเนี่ย
โอ
อ๋อเป็นโซนก้ลางทะเลนะ เฮ้ยดูดีเหมือนกันนะแบบนั้นก็ใช้ได้อยู่
ไอ้หลามมันกระโดดงาบพื้นนี่หักเลย
น่ากลัวเกินอันนั้น
เอ้ามันง่าบพื้นเอ้ยได้ด้วยเหรอ
งับได้งับได้ถ้ามีคนหนึ่งว่ายน้ำอยู่นะใต้พื้น
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อถ้าไม่มีก็งับไม่ได้
เอ้ยนกโดโด้นกโดโด้ตีตีเอ้ยตายเลยนกโดโด้
ใช่
เออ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 
ฟินนี่อื้อหือ
เออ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 
โอ้ได้เมทัลแล้ว
โอ้
เมทัล
แม่เจ้า
ได้หินมาเยอะป่ะ
อ้าว ทุบจนแตกอะ
ยาวนานอยู่แล้วเนี่ย
ทุบจนแตก
โอ้โหฉลาม
ฉลามอะไรฉลามบุก
ฉลามบุก
ใช่ฉลามฉลามบกฮะเอ้ยเดี๋ยว
บกเลยเหรอถ้าอยู่อย่างนั้นนี่เป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว
ใช่พิพิธภัณฑ์ฉลามบก
บกเลยนะทหารแบกปืนบกปืนไปบกตุก
ได้เหล็กมาเพิ่ม
ทหารถือปืนแบกปืนไปโบกฉลาม
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
โบกฉลาม แสดงว่าเจ็บหน้าดูนะเนี่ย
โอเคได้แล้วได้แล้วได้ของ
ดุม
ให้ตัวอะไรบินผ่านอ่ะแล้วท่านทำไม เดี๋ยวนะ วงงงกับการวางของมาเดี๋ยวนึงกูเอาตู้เย็น
ให้วาง
เดี๋ยวนะนั่นนกเราหรือเปล่า
ออกก่อน
ไม่มีชื่อนะรู้สึกไม่มีชื่อ
นี่นกเรานี่อันนี้นกเรานี่
นกเรา โอเคเดี๋ยววาง
ไหนตัวนั้นนะที่บินอยู่นะ
นี่ตัวที่นั่ง้
ไอ ที่ใส่กล่อง
เนี่ยมาละ
นี่แน่
ใหม่อ่ะ น่าจะวางตรงนี้ปะตู้
เนี่ยนกเรา
เออ ไอ้นี่นกใครเนี่ยเออ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยจอดับ
อ้าวทำไมมันวางไม่ติด What the fuck อ๋อมันมีที่พื้นที่ของมันอยู่แล้วใช่ไหมโซนของมันที่วางอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
วางไป แล้วก
มีใครเห็นนายต้มเตี้ยมผมบ้างไหม
็ วางอีกอันนึง
อะไรนะอะไร
โอเคเจอแล้วเจอนายต้มเตี้ยมแล้ว
นายต้มเตี้ยม อารมณ์เหมือนจิ๋มเจียมกับนายต้มเตี้ยมหัวโตเลย
เจียมเจียม
เยี่ยม
จิ๋มเจียมกับนายต้มเตี้ยมหัวโต
ผมนี่จิ้มจิ้มเลย
อ๋อ
เดี๋ยวจิ้มจิ้มเนี่ยจิ้มอะไร
อ๋อ
จิ้มไก่
จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มซอส
อ๋อซอสพริกปะเผ็ดเผ็ด
ใช่ นี่
โอเค
ว่า
เดี๋ยวทำตู้เย็นใหม่
วางพื้นได้ไหมเนี่ย
โอ้ไม่มีไฟเบอร์ไม่มีอะไรเลย
จะจิ้มซอสกันแล้ว
What the
พระเจ้า
เดี๋ยวเอาหินก่อน หินพวกนี้นี่น่าจะเก็บได้เยอะได้กินน้ำด้วย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
อืม
อยู่ใกล้แหล่งน้ำแต่ไม่ได้ใกล้แหล่งอาหารอะไรเลย
โอเค ตามหาไฟเบอร์อ๋อนี่เนี่ย
ฮะตามหาไซเบอร์
เดี๋ยวไซเบอร์นี่อะไร
เดี๋ยวไม่ใช่สิไม่ใช่ซีรีส์
หุ่นยนต์ป่ะหุ่นยนต์
CIS Cyber ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
อ๋อ
ใจเย็นใจเย็น
อย่างนี้นี่เอง
<chuckles>
สกัดก่อนเลยคิดเลย
โอเค
แล้วทำไมโยชิจมดินไอ้ยจมพื้นบ้านไปอย่างเงี้ยฮะ
เถิด
ตัวบั๊กเปล่าตัวบั๊ก
อ้าวโง่เลย ตัวบั๊กเปล่า
เดี๋ยวนะหน้าหันหน้ามาเมื่อกี้นี่เหมือนพิวที่พายเลยอะ
เย้ย
<chuckles>
นี่ถ้ามีเขามีหนวดมีเขานี่ใช่เลยใช่ไหม
ก็เนี่ยมีเขาเนี่ยเหมือนเลยเนี่ยหันหน้าเนี่ยเหมือนเลย
I like that in a beautiful
<chuckles> หันด้านนี้ ด้านข้างอะเหมือน
Bro face ไม่โบ
โอเคเดี๋ยวครับของเพิ่มกัน
bro face
<chuckles>
เอาอันนี้ด้วย กับดักนี่เราต้องเอาไหมเนี่ย เอาสองอันเลยใช่ไหมเนี่ย
ขอหน่วยเสริมลงน้ำไปต่อ
เอากับดักอันนี้
<laughs> ไปต่อสายท่อหน่อยก็เอ้ยไม่ใช่ต่อไอ้นี่หน่อยต่อเสาหน่อย
อ๋อเสาเหรอได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวนึง
หน่วยเสริม
ว่ายน้ำ
ด่วนเลย กองกำลังกีนิว
เดี๋ยว
นะ
แป๊บหนึ่งขอวางไอ้นี่กัน
โอ้โหโคตรหนักแก
วางตู้เย็นกัน
มืดอีกแล้วนะฮะยังไม่มีที่ขี่นกเลย
ต้องไปล่าเต่า
ต้องไปล่าเต่า
อ๋อได้
เดี๋ยว
เซบาดือจ็อกกอ
มีเดซีโดยี โอเคเดี๋ยวผม
ผมกำลังหน่วย
โอ้โห
ต่อเสาเพิ่มให้
เดี๋ยวไม่มีใครทำแคมป์ไฟบนบ้านเลยหรือไง
วูด50อ้าวเออว่ะอ่ะเดี๋ยวจะทำให้
อันนี้คือต่อเพิ่มไหมใช่ไหมเสา
ต่อจากไอ้เนี่ยต่อจากไอ้เนี่ยต่อจากไอ้นี่แล้วลงมา
เดี๋ยวนึง
เราเดี๋ยวดูฉลามให้ฉลามว่ายมาแล้วใจเย็นนะ
โตนวูด
เดี๋ยวใจเย็น
น่ากลัว
โอ้
จะอะไรขนาดนั้น
มันนี่
วูดหมด
นี่ใช่ไหมต่อแบบนี้ใช่ไหมโอเคได้ยัง
วูด
เดี๋ยว
วูดหมด
ลองดู
ไหนนะ โอเคประมาณนี้แหละแล้ว
โอเค
ต่อได้อีกวันเนี่ย
ต่อได้อีกยังได้อยู่ท่านก็ต่อมายาวๆเลยก็ได้
วูดหมด
เดี๋ยวผมวางให้
ปืด
ไม่
เสา
ว่าขอดูก่อนว่าจะต่อได้อีกเปล่า
เอาผมจะจมน้ำตายอีกเวรเอ้ยเดี๋ยวขึ้นน้ำมาก่อน
ไม่ต่อ
จมแล้วครับ <chuckles>
ไม่ได้ต่อไม่ได้ต้องใส่ต้องต่อเสาให้ถึงก้นพื้นน่ะ
นี่ปะได้ไหม
ต่อจาก อันนี้ยังไม่ถึงพื้นยังไม่ถึงก้นพื้นเลย
คือยังไงไม่ถึงกด
สองอันนี้ยังไม่ถึงก้นพื้น สองนี้ยังไม่ถึงก้นพื้น
แวบ
อ๋อโอเคเดี๋ยวทำเพิ่มแป๊บนึง คือเราต้องต่อยังไงก็ได้ให้มันถึงก้นพื้นใช่ไหม หลักๆแล้ว
ใช่ ต่อจากอันเก่าก็ได้
โอเคมันก็ได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าเราต่อจากอันเก่าเราก็น่าจะใส่ได้นะข้างล่าง
อ่า ไฟ มีไฟแล้วครับเรียบร้อย
โอเคเดี๋ยว อัวช่วย
โอเคเรียบร้อยตอนนี้ต่อ อ๋อโอเคได้ไหมได้ไหมลองดู
เดี๋ยวนะ
รอบนี้น่าจะโอเคแล้ว
โอเคเดี๋ยวว่าไอ้นี่เดี๋ยวต่อพื้นใหม่
เดี๋ยว
อืม
โอเคเดี๋ยวไปหาไม้เพิ่มก่อนนะแป๊บนึงวะเนี่ย จัดการไปก่อนเลยเดี๋ยวผมหาไม้เพิ่มก่อน
นี่บ้านเรานี่จะอยู่สร้างกายอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยกินน้ำก็กินโคตรสบายเลยก้มแล้วกิน
ใช่
ไม่ยังต่อเพิ่มใช่ไหมมีแบบว่าธรรมชาติครอบครองเวลาฝนตกขึ้นมานี่ก็หย่อนน้ำเข้าปากเลย
ใช่ <laughs> จะน้ำเข้าปาก
ไปหาค่าเต่าก่อนเฮ้ยอ๋อน้ำมันปลาซอ
โอเค
ไหนเต่าอยู่ไหน
ยังไม่พอเลยอีกไฟเบอร์อีก โอเคได้ไฟเบอร์ใช่ไหมมาจัดมา เดี๋ยวกินเนื้อกัน
อ้าวไฟตรงนี้ยังเรายังเผาอยู่เหรอเนี่ย
แอล
ไฟอะไรไฟแห่งความมุ่งมั่นนะ
เดี๋ยว
บัตรมุ่งมั่นถุย โอเคเก็บไฟเบอร์มาให้ได้เยอะที่สุดตอนนี้ เพิ่งได้แค่4 เสาเองเนี่ย
โอ้โห อันนี้อาหารเพียบเลย
ใช่ปะ
ไม่เจ้า
เนื้อเน่า
ไอตัวอะไรวะนั่นโอ้โหมันไต่ขึ้นเล็กๆน่ารักใช่
ไตเล็กๆและดัก
โอ้หิวข้าวอีกรอบแล้วเนี่ย
ไปเลยครับกินข้าวเลยกินข้าวเลย
<laughs> อ้าวดินโลครับเจอดินโลฮะ
ดิโลฟลอริดา
ฟลอริดาเจอ
ใช่
เดี๋ยวผมดูก่อนพอปะ
ฟลอริดาสองตัวครับโอ้โห
ไม่น่าพอไป
เอ้ยตัวเดียวนี่หว่า
มันเพิ่งได้แค่ 3 อันเองเนี่ย
ว้าย
อ๋อใช้ตัว
หนึ่งดอก
อันนี้ด้วย
สองดอกหลับ
อืออืออือตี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 อ้าวแตก
ฟลอริดาหลับเรียบร้อย
ของแหก เหล็กนี่มันไม่มีไงประเด็นเอ้ย
ใช่
อืมทุบ
คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างต้องหาแถวๆเนินๆเขาสูงๆเนี่ยมันจะมีอยู่แต่เราต้องจับนกซะก่อนเนี่ยเราถึงจะไปได้
อืม อืม
หลักๆนะที่คิดไว้
อืม โอเค
โอเคน่าจะพอได้อยู่เดี๋ยว
โอเคได้ฟลอริดามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้ว
ทำการ ทำการต่อเสา
แสดงว่าลุงวอบนี่จับมาเยอะเหมือนกันนะใช้ได้อยู่
ทำการต่อเสา
เยอะครับเยอะ
เนี่ยวางทางตรงเนี้ยที่เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วว่าต่อเสาแล้วเรียบร้อย เหมือนจะข้ามฝั่งไปทางนู้นทางนู้นมี airdrop อะ
เดี๋ยวใจเย็น
อ้าว แตกคามืออีกแล้ว
หายฉลามมาแล้วฉลามมาแล้ว
เฮ้ย อะไรแตกอะไรแตก
<laughs> กำลังช่วยไทรเซราทอป
เอ้า
พัง
เป็นคำพูดที่โหดมาก
อืม ทุบไปทุบทุบ โอ้ sorry ไปปะปะปะ
เอ้ยมันไม่ได้นะ รู้สึกว่าต่อมันไม้มันไม่ยอมไปปะ
มาครับ go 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 go
มันไม่ยอมไปอ่ะโยชิ
เวรแล้วไง
ไม้ข้างล่าง ความจริงเราต่อแล้วต่อขึ้นมาจากข้างบนปะ แต่ว่านี้ไม้มันไม่ยอมวางให้วางเลยไอ้วางได้แล้ววางได้แล้วโอเคได้แล้วได้แล้ว
ไม่มี
ขนขน
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
เดี๋ยวนะว่าขาด
โอ้หนัก
ไม้
ไม้เหรอกำลังจะขนไม้ไปส่งแล้วครับแป๊บหนึ่งฮะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวหา แหล่งไฟเบอร์แป๊บ
ไฟเบอร์แถวนี้ก็เยอะอยู่นะ มีดีที่ไฟเบอร์เนี่ยแหละอาหารก็พอได้อยู่ แต่พอมีอาหารเหลือไหมเนี่ยโอเค
อาหารเหรออื้อเลยเดี๋ยวเราเอาไปให้
ผมมีแล้วผมเอามาจากไอ้ที่เตาเผาแหละผมว่าก็เอามาวางไว้ก็ได้จะได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
อ๋อ โอเค
โอ้ยนั่นไงคนไทย
ไหนไหนไหนใครใครใคร
นั่นไงลายเขาเลยนะ
นั่นมันสามเขา
นั่นแหละเหมือนกัน
อ๋อเธอมีเขาเธอก็ต้องไปถุย